ปฏิบัติการเมื่อเช้าตรู่ของวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะคะที่เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้บุกเข้าไปจับกุมตัวหลงจู้สมชาย ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นเจ้าของธุรกิจสีเทาแห่งภาคตะวันออกค่ะในข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันได้ถึงบ้านพักที่จังหวัดระยอง วันนี้เราต้องมาตามกันต่อค่ะว่าเราจะสามารถดำเนินการไปได้ไกลแค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องของกฎหมายการฟอกเงินนะคะเราจะมาฟังการวิเคราะห์จากคุณนพรัตน์ พรวนสุขบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ผู้จัดการค่ะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของการที่ จะทลายแก๊ง การพนันหรือเจ้าพ่อคาสิโนของภาคตะวันออกนะฮะที่มีปัญหาเกิดขึ้นจาก กรณีของเสี่ยโป้แล้วก็ตามมาถึงสมชายซึ่งสมชายนี้เป็นเจ้าพ่อตัวจริงของการพนันบ่อนการพนันบ่อนคาสิโนในภาคตะวันออกตั้งแต่จังหวัดชลบุรีระยอง จันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะฮะรวมไปถึงจังหวัดหลายจังหวัดในภาคอีสานอย่างเช่นโคราชนครราชสีมาอุบลราชธานีนะครับนอกจากที่จะมีการเปิดบ่อนแล้วเนี่ยเสี่ยสมชายหรือหลงจู้สมชายระยองเนี่ยยังเป็นคนที่ทำธุรกิจตู้ม้าตู้สล็อตรายใหญ่ที่สุดของประเทศไทยตั้งแต่เคยมีมาในอดีตจนถึงปัจจุบันนะถือว่าประวัติศาสตร์ของนักธุรกิจสีเทาทำตู้ม้าตู้เกมเนี่ยสมชายใหญ่ที่สุดแต่ก่อนเนี่ยเคยมีหลายรายที่เกิดขึ้น ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและฝั่งธนแต่ไม่มีรายไหนที่ใหญ่เท่ากับสมชายระยองมาก่อนเนื่องจากว่าสมชายเนี่ยกินพื้นที่ ของจังหวัดภาคตะวันออก 4-5 จังหวัดนะก็ตั้งแต่ระยองแล้วก็ขยายออกไปในบริเวณพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นชลบุรีจันทบุรี ตราดหรือสระแก้วปราจีนนะฮะแปดริ้วจนกระทั่งถึงภาคอีสานรวมไปถึงจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนี่คือพื้นที่ที่เขากินไปกว้างมากสำหรับตู้ม้าตู้เกมและตู้สล็อตนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยบ่อนการพนันบนดินเราต้องแยกก่อนนะฮะว่า เสี่ยสมชายระยองเนี่ยทำบ่อนการพนันบนดินเริ่มต้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นมาก็ถึงมาทำบ่อนออนไลน์ อย่างที่เสี่ยโป้นะหรือนายเสี่ยโป้เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เรื่องของการจับกลุ่มเสี่ยสมชายระยองเนี่ยก็เป็นข้อหาของการที่จัดให้มีการเล่นการพนันเนื่องจากมันมีคนติดเชื้อโควิด -19 จากบ่อนของนายสมชายนะครับในช่วงที่พบโควิดระบาดในรอบใหม่ในช่วงแรกๆนะฮะก็ชี้ชัดว่าคนเหล่านี้เนี่ยออกมาจาก บ่อนในภาคตะวันออกและเป็นของนายสมชายเป็นเจ้าของนะฮะไม่ว่าจะเป็นชลบุรีพัทยาอะไรต่างๆแต่ สมชายก็ ลอยนวลไปนะฮะก็มีเพียงแต่ข่าวออกมาว่าสมชายมีเส้นใหญ่นะครับ ไม่อยู่ใน เครือข่ายที่ไม่อยู่ในขอบข่ายของคนที่จะถูกจับกุม นะฮะหลังจากมีการจับกุมเสี่ยโป้ไปเสร็จก็มีเสียงเรียกร้องนะเสียงถามคำถามตามมามากมายว่าแล้วอย่างนี้มีการจับเสี่ยโป้จะมีการจับนายสมชายหลงจู้สมชายต่อไปหรือไม่หรือจะจับเสี่ยโป้เพื่อคัดเอาท์ไม่ให้ถึงสมชายเนื่องจากว่าสมชายเนี่ยเป็นขาใหญ่จริงๆซึ่งเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาจากบ่อนการพนันไม่ว่าจะเป็นบ่อนบนดินบ่อนออนไลน์แล้วก็ตู้ม้าตู้เกมตู้สล็อต มีจำนวนปีหนึ่งมหาศาลและแจกจ่ายเป็นส่วยไปยังคนมีสี ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจพื้นที่คนมีสีอื่นๆเช่นทหารในพื้นที่ก็มีนะฮะแล้วก็ฝ่ายปกครองของกระทรวงมหาดไทยก็เอาด้วยนะครับพอมีคำถามเกิดขึ้นหลังจากนั้นมาก็ถึงวันนี้1สัปดาห์หลังจากที่มีการจับนายเสี่ยโป้ขึ้นนะฮะก็มีการจับกุมนายสมชายไปเมื่อเช้านี้ปัญหาที่เราจะต้องมาคุยกันต่อไปก็คือ นายสมชายถูกจับในข้อหานี้ข้อหาเดียวใช่หรือไม่นะฮะมันก็มีปัญหาที่จะต้องคิดกันต่อไปว่าการกระทำที่มันเป็นความผิดมูลฐานของกฎหมาย ฟอกเงินนะฮะมันก็ต้องไปถึงเรื่องของการตรวจสอบทรัพย์สินแล้วก็ยึดทรัพย์สินต่อไปนะครับก็คือต้องส่งให้ปปง.ตรวจสอบทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดของนายสมชายที่มีอยู่ในครอบครองทั้งชื่อตัวเองและชื่อ ลูกเมียและคนใกล้ชิดบริวารต่างๆนะครับ การจับกุมนายสมชายในเช้าวันนี้ก็จับกุมได้ที่บ้านพักหลังใหญ่ของเขาในตัวเมืองระยองซึ่งเป็น บ้านที่อยู่ในตำบลเนินพระนะฮะอยู่บนถนนโลกีนะฮะที่ถนนโลกีเนี่ยก็เป็นเขตโซนของ สถานบันเทิงของจังหวัดระยองในอำเภอเมืองระยองนะครับ ซึ่งบ้านของสมชายเนี่ยมีพื้นที่ ทั้งหมด2ไร่เศษนะฮะแล้วก็บ้านหลังใหญ่ในสไตล์โมเดิร์นแต่ที่ น่าสนใจก็คือรั้วของบ้านเสี่ยสมชายเป็นรั้วที่สูงมาก เทียบเท่ากับกำแพงคุก ก็ว่าได้นะฮะเพื่อป้องกันความปลอดภัยของตนเองนะฮะแล้วก็มีการเป็นอยู่ที่จะต้องปิดบังนะฮะคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่เปิดเผยชีวิต ตัวตนของเขาจริงๆออกมาข้างนอกที่ดินผืนนี้นะเป็นที่ดินที่ อยู่กลางเมืองกลางใจเมืองของจังหวัดระยองไปแล้วนะแล้วก็เป็นถนนเส้นที่ มีธุรกิจกลางคืน กันอย่างคึกคักเลยได้ชื่อว่าเป็นถนนโลกีของจังหวัดระยองมูลค่าที่เสี่ยสมชายซื้อมาเนี่ยก็ประมาณ 20 กว่าล้านเศษๆในสมัยที่ เศรษฐกิจกำลังแย่นะฮะก็เป็นเจ้าของเก่าก็เป็นเจ้าของ เก่าก็เป็น ทนายความคนหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงอยู่ในระดับชาตินะฮะเคยเป็นทีมทนายความให้กับอดีตนายกรัฐมนตรีนายทักษิณชินวัตรในเรื่องคดีซุกหุ้นด้วยนะฮะก็เป็นเจ้าของเก่าที่ดินผืนนี้ก็มีความต้องการจะขายเสี่ยสมชายตอนนั้นก็ทำบ่อนทำเรื่องของการพนันในพื้นที่ต่างๆมาพอสมควร แต่เราต้องรู้ก่อนว่าสมชายเนี่ย เกิดและเติบโตมาในวงการพนันเนี่ยจากการหนุนจากการปั้นของนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจรุ่น 38 และมี ตำแหน่งหน้าที่ที่เติบโตอยู่ในภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็นจังหวัดระยองจังหวัดสระแก้วจังหวัดชลบุรีจนกระทั่งมาเป็นนายพลอยู่ที่จังหวัดชลบุรีแต่ตอนนี้ถูกย้ายไปแล้วนะก็ถือว่า เป็นคนที่ เป็นเทรนเนอร์เป็นโค้ชให้กับสมชายจนทำบ่อนมาจากพื้นที่ที่อำเภอบ้านเกิดก็คือพัฒนานิคมของจังหวัดระยองซึ่งเป็นพื้นที่ที่ ไม่เจริญมากในจังหวัดระยองนะฮะอำเภอนี้ ก็เติบโตแล้วก็ไล่ออกมาสู่ความเจริญสู่ในเมืองขึ้นเรื่อยๆสมชายก็มีหัวที่ ทำธุรกิจการพนันอย่างที่หาตัวจับได้ยากเขาก็จะทำ1บ่อนเพิ่มเป็น2บ่อนจากบ่อนการพนันที่อยู่กับที่อย่างเดียวเขาก็ขยายเป็นตู้ม้าตู้เกมตู้สล็อตจนขยายไปเป็นบ่อนออนไลน์อย่างที่เรารู้กันก็คือในนามของเว็บไซต์ Galaxy เมียวดี Complex ใช่ไหมฮะนี่ก็เป็น ของเสี่ยสมชาย แล้วก็เสี่ยสมชายนี่ก็เป็นคนที่ได้เงินมาจากการพนันก็จะกว้านซื้อที่ดินไว้ใน ชื่อของตัวเอง ที่ดินอีกผืนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตรงข้ามกับบ้านพักหลังที่สมชายถูกรวบเมื่อเช้านี้ แต่เป็นพื้นที่ที่ดินที่มี จำนวนพื้นที่จำนวนไร่มากกว่า บ้านสมชาย ก็ประมาณเกือบ10 ไร่ ซึ่งถือว่าเป็นเงินนับเป็นร้อยล้านบาทนะฮะใน มูลค่าที่ดินผืนนี้ซึ่งอยู่ตรงข้ามกันบนถนนโลกีเช่นกันนะฮะซึ่งคนระยองก็จะรู้จักดี ส่วนบ่อนของสมชายก็จะอยู่ใน ตลาดกลางเมือง สมัยก่อนก็เป็นบขส.เก่าขนส่งเก่านะฮะก็จะเป็น บ่อนที่ อุกอาจท้าทายกฎหมายมากอยู่ใจกลางเมือง ตอนนี้ก็มีมูลค่ามหาศาลเช่นกัน นี่เราพูดถึงทรัพย์สินที่เราสามารถตรวจสอบเข้าไปถึงนะนอกจากนั้นก็ยังมีอยู่ที่มาบตาพุธนะครับ มาบตาพุธเนี่ย เคยเป็นบ่อนที่ DSI เข้าไปจับในช่วง ปี 62 ปีแรกๆที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาบริหารประเทศหลังจากการเลือกตั้งนะครับ ก็มีการเข้าไปจับกุมแต่ในสุดสมชายก็เคลียร์ได้ แต่ DSI ต่างหากที่ถูกด่ากลับไปนะฮะ บ่อนแห่งนี้ก็เป็นพื้นที่ที่อยู่หลังห้างบิ๊กซี นะครับ อยู่หลังห้างบิ๊กซีของมาบตาพุธ และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือใกล้บริเวณหาดทรายทอง ของที่มาบตาพุธเช่นเดียวกันนะฮะเขามีการก่อสร้างในรูปแบบที่พร้อมที่จะเป็นสถานที่เปิดบ่อนได้อย่าง ทันทีและเปิดเป็นบ่อนที่มีขนาดใหญ่นะฮะมีการเตรียมการไว้แต่บังเอิญว่ามันมีปัญหาจากที่โควิด -19 ระบาดขึ้นมาและกระทบถึงบ่อนสมชาย ก็เลยระงับไปนี่คือพื้นที่2แห่งนะฮะที่เราเห็นว่าเป็นมูลค่าจำนวนหลายร้อยล้านบาทนะครับคือที่อำเภอเมืองและก็ที่ มาบตาพุธนะฮะส่วนอำเภออื่นพื้นที่ที่เป็นไร่สวนอะไรต่างๆก็มีอีกจำนวนมากเนื่องจากว่าเขาทำรายได้ได้จากการทำธุรกิจการพนัน ทั้งบนดินออนไลน์และก็ตู้ slot machine อะไรต่างๆทั่วประเทศ นี่คือ จุดที่ คดีจะต้องไปถึงเพราะว่าการกล่าวหาในเรื่องของการจัดให้มีการเล่นการพนันเป็นผู้ประกอบการเล่นการพนันแล้วเนี่ย ก็จะเป็น ความผิดมูลฐานที่จะนำไปสู่การส่งต่อ ปปง.เพื่อตรวจสอบการฟอกเงินต่อไป
แต่ก็คงจะมีคนอยากรู้อะค่ะถามตรงๆเลยค่ะพี่นกคะว่าแล้วมันจะไปถึงไหมคะหรือว่างานนี้มันจะเป็นแค่การจับโชว์เพราะไม่จับก็ไม่ได้แล้วเนื่องจากว่าก็ทราบกันดีว่าระยะเวลาตั้งแต่เกิดการระบาดของโรคโควิด
ครับ ครับ
-19 จากบ่อนเนี่ย
ครับ
จนถึงวันนี้มันทิ้งระยะเวลานานพอที่จะไปทำลายหลักฐานไปดูทรัพย์สินโอนย้ายถ่ายเทหรือแม้แต่การที่เรารู้ว่าหลงจู้สมชายเองก็มีสายสัมพันธ์อันดีกับจะเป็นผู้มีอำนาจรัฐหรือคนมีสีหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ ครับ
การที่จะไปจับไปกวาดล้างอะระวังจะโดนแฉโพย
ครับ
มันก็เลยทำให้คนที่ติดตามข่าวเขาอาจจะมองว่า แล้วมันจะไปถึงขั้นนั้นไหมคะหรือมันแค่อาจจะเป็นแค่การจับโชว์ในครั้งนี้แล้วก็โดนตั้งข้อหาจัดให้มีการเล่นการพนันไปใช่
ครับ ข้อหาเล็กๆครับคงนี้ คำถามนี้เนี่ยมันก็น่าคิดนะฮะเพราะว่าอย่างประเด็นแรกที่นุกถามมาก็เป็นเรื่องของการทำลายหลักฐานนะฮะเพราะ เสี่ยสมชายเนี่ยมีการพูดถึงชื่อเขาและรู้ว่าทำผิดอะไร มาตั้งแต่การแพร่ระบาดของโควิดรอบแรก ระยะแรกในรอบสองเนี่ยระยะแรกเลยนะครับก็เป็นเรื่องของที่ทิ้งเวลามานาน ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วทำไมไม่จับแล้วก็จะทำให้เสี่ยสมชายเนี่ยเอาทรัพย์สินต่างๆไปซุกซ่อนได้ซึ่งตรงนี้ก็มีข้อเท็จจริงอยู่ก็คือในเรื่องของตู้ม้าตู้เกมตู้สล็อตที่มีการขนออกจากพื้นที่ ตะวันออกภาคตะวันออกไปเก็บซ่อนไว้ที่ ภาคอีสานจะไปที่สุรินทร์จะไปที่อุบลที่เราได้ทราบข่าวกันไปนะฮะแล้วก็ไปถูกจับนะฮะที่ ขอนแก่นนะฮะ ซึ่ง มันก็เป็นการที่ทำให้เสี่ยสมชายเนี่ย ได้เตรียมตัวคิดแล้วก็ปฏิบัติการเก็บซ่อนสิ่งที่ตัวเองกระทำผิดและทรัพย์สินต่างๆเรื่องเกี่ยวกับ ตู้ ม้าตู้สล็อตเนี่ย มีอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่เสี่ยสมชายได้ทำลายไป นะแต่ยังไม่เป็นข่าวแต่เราจะบอกในวันนี้ในตอนนี้ก็คือ ตู้ สล็อตตู้ม้าต่างๆมันจะต้องมีการขนไปวางและขนกลับนะฮะ ย้ายที่หรือเพิ่มที่เปลี่ยนที่อยู่ตลอดเวลา ตู้พวกนี้ไม่มีขาที่จะเดินเองไปได้ก็คือจะต้องใช้รถกระบะนะครับรถกระบะเป็นตัวขนซึ่งรถกระบะที่ใช้ขนนี้ ของแก๊งเสี่ยสมชายเนี่ย มีทั้งหมดประมาณ500คัน 500 คัน เป็นรถกระบะยี่ห้อโตโยต้ารุ่นใหม่วีโวนะฮะ500 คันซึ่งจะจอดอยู่ตามโกดังที่เก็บตู้ม้าตู้สล็อตต่างๆในพื้นที่ระยองในพื้นที่ของ แปดริ้วหรือพื้นที่ของจังหวัดจันทบุรีชลบุรีแต่รวมแล้วมีทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า500 คัน หลังจากที่มีปัญหาตู้ม้าตู้เกมตู้สล็อตวางทำงานไม่ได้ เสี่ยสมชายก็ได้มีการประกาศขายรถพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับให้กับเอเย่นในภาคตะวันออก300 คัน นะให้มารับซื้อไปในราคาที่ถูก นี่คือ การยักย้ายถ่ายเทและซุกซ่อน ทรัพย์สินที่ใช้ประกอบการกระทำผิด แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ จะมีการติดตามต่อไปก็คือเรื่องของการฟอกเงินเนี่ย ถามว่าทรัพย์สินของเสี่ยสมชายจะเหลือให้มีการตรวจสอบอีกมากน้อยแค่ไหนก็อย่างพื้นที่ที่ดินที่ได้บอกไว้เมื่อกี้นะฮะว่ามีผืนใหญ่อยู่ใน เมืองระยอง ถึง3ผืนก็คือบ้านที่ถูกจับกุมแล้วก็พื้นที่ที่อยู่ตรงกันข้ามนะฮะซึ่งเป็นที่ดินผืนใหญ่แล้วก็บ่อนที่อยู่บขส.เก่าในเมืองระยอง แล้วก็มีที่ อำเภอมาบตาพุดนะฮะมีอยู่2แห่งนี่คือทรัพย์สินคร่าวๆที่เรารู้กันนะครับ เหล่านี้เนี่ยมันจะต้องออกมาให้เห็นว่าการได้มาของทรัพย์สินเหล่านี้ที่ดินเหล่านี้ เขาได้ทำมาหากินอะไร มีเงินมาจากไหน ถึงได้มีเงินไปซื้อที่ดินเหล่านี้ในราคาที่สูงมากมาครอบครอง แต่ที่จะพบได้อย่างแน่นอนนะจะตรวจสอบได้อย่างชัดเจนที่สุดก็คือรถขนตู้ม้าตู้เกมตู้สล็อตนี้เพราะว่ามันมีจำนวนมากถึง500คันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะ หยุดในเรื่องของ เสี่ยสมชายไว้เพียงแค่มีความผิดเรื่องการจัดให้มีการเล่นการพนันเพียงอย่างเดียวสังคมก็จะถามต่อไปกับตำรวจ ว่าคุณทำได้แค่นี้หรือมีอย่างอื่นที่ทำให้ไปไม่ได้ นะครับ นะฮะนี่ก็คือ เรื่องของเสี่ยสมชายที่เราจะต้องตรวจสอบกันต่อไปในเรื่องของทรัพย์สินที่ได้มาจากการทำธุรกิจการพนัน
ที่พี่นกพูดถึงประเด็นเรื่องของการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินหรือแม้แต่การย้ายทำลายหลักฐานเนี่ยค่ะที่ว่าต้องใช้รถกระบะถึง500คันเลยนะคะแสดงว่า
ครับ
ตัวของอุปกรณ์ที่กระทำความผิดเนี่ยมันต้องมหาศาลมากแค่ไหนคะ
ไม่ใช่ใช้รถเฉพาะแต่การทำลายหลักฐานเป็นรถที่ใช้ขน
ใช้ขน
ย้าย ประกอบการ
อ๋อ
ในการวางตู้ม้าตู้เกมตู้สล็อตเป็นประจำถึง 500คัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ถ้าคิดดูว่า มีประเด็นที่น่าสนใจก็คือ รายได้จากตู้เนี่ย น่าจะประมาณ 5,000 ตู้เพราะมีรถไว้ใช้ประจำตั้ง500คัน
500 คันแสดงว่าคันหนึ่ง
ถ้าคันหนึ่ง ขนได้10ตู้ตัวเลขกลมๆก็จะ 5,000 ตู้
อา อา ค่ะ
5,000 ตู้ในแต่ละวันเนี่ยทำเงินได้เท่าไหร่ตีซะว่าตู้ละ 100,000 บาทต่อวัน
ค่ะ
100,000 บาทต่อวันนี่ทำได้ง่ายๆเลยเป็นประจำเลยเป็นตัวเลขที่ตีออกมา ในเรื่องของการทำธุรกิจตู้ม้าตู้เกมเลยนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึง เคลียร์ ให้กับตำรวจท้องที่และตำรวจส่วนกลางเนี่ยแพงมาก
อืม
อย่างเช่นพื้นที่ในกรุงเทพมหานครแห่งหนึ่งที่ มีคนนิยมเล่น ตู้ม้าตู้เกมเนี่ย ในกรุงเทพมหานครนะฮะสน.แห่งหนึ่งเนี่ยเขาคิดเจ้าเดียวเนี่ย 2-3 ล้านบาท ในการเคลียร์กับ
2-3 ล้านบาท
สถานี
อืม
โรงพักพื้นที่
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีรายได้ที่ดีมากแล้วก็ไม่มีการขาดทุนได้มา100เนี่ยเขาก็จะแบ่งให้พื้น ร้านหรือเจ้าของสถานที่ที่เขาไปวางตู้ ร้านพวกนี้ก็จะเป็นร้านเสริมสวยเป็น โต๊ะสนุก
อืม
เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
เขาก็จะแบ่งไปให้ 30% นะครับ
ค่ะ
แล้วตู้เนี่ยก็มีการวางโปรแกรมไว้อย่างดี คือคนแทงมา100เนี่ยกินแน่ๆ 70% นะฮะก็ได้ประมาณ
ค่ะ
แน่ๆในแต่ละวันเนี่ยลองคิดดูว่า 5,000 ตู้เนี่ยเสี่ยสมชายจะได้เงินเข้ากระเป๋าในแต่ละวันเท่าไหร่ แล้วทรัพย์สินที่จะอยู่ในความครอบครองเขานอกจากเงินสด
อืม
เท่าไหร่เพราะสมชายเป็นคนที่ได้เงินมาเขาก็จะนำไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรืออะไรอื่นๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการติดตามทรัพย์สินของ
ค่ะ
หลงจู้สมชายระยองจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากยิ่งกว่านายเสี่ยโป้ซึ่ง อาจจะมีอยู่แค่ที่ตำรวจได้ไปยึดมาเท่านั้นแต่สมชายเนี่ยคิดว่าน่าจะมหาศาล
อืม
ครับ
ค่ะ